เอาละครับสำหรับวันนี้ผมจะแนะนำเทคนิคการแกะโดย ช่างสันนะครับเป็นช่างมือหนึ่ง อ่านะครับเทคนิคการแกะ วิทยุ Toyota Vigo หรือ Fortuner รุ่นนี้นะครับแกะง่ายมากอ่านะครับต่อไปเราจะใช้มือจับ จับเข้าในช่องนี้นะครับ แล้วก็ดึงดึงขึ้นมา ดึงถึงข้างล่างขึ้นมาเบาๆแล้วก็ดึงข้างบนเบาๆดึงด้วยมือเปล่าเลยนะครับ ไม่มีอะไรครับ ง่ายมากง่ายมากเห็นไหมฮะ
อืมเสร็จเรียบร้อย
ครับผม โอเคครับเสร็จเรียบร้อยนะครับแค่นี้เองหลังจากนั้นก็ทำการถอดน็อตอะไรด้านข้างได้ปกตินะครับ
ต้องแกะรูนี้ออก
แล้วก็สำหรับในชิ้นต่อไปก็คือขั้นตอนการแกะหน้ากาก ช่องปรีนะฮะที่เราจะใส่ปรีด้านล่างซึ่งตอนนี้ก็เป็นช่องชาร์จ
ไขควง เช็คไฟมาตัวเล็ก
ที่จุดบุหรี่นะครับแล้วก็เป็นช่องสำหรับตัวชาร์จไฟส่วนตัวนี้ก็เป็นช่องที่เป็น ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ in นะครับ ขั้นตอนพวกนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ง่ายๆฮะคือเราก็เพียงแต่เอา ไขควงนะฮะงัดเข้าไปที่ชิ้นใดชิ้นหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็สักสองชิ้นนะฮะ งัดมาเฉยๆเพื่อใช้ในการเจตนาเพื่อเอามือล้วงลงไปเพื่อดึงขึ้นมา กระชากเบาๆนะครับก็ดึงออกมาแล้วเรียบร้อยดีนะครับ ไม่มีอะไรนะครับง่ายๆ สำหรับในตัวชุด Toyota ที่เมื่อเราต้องการจะเปลี่ยนวิทยุเนี่ยนะครับเราก็สามารถจะถอดวิทยุเก่าออกเพราะก็ดึงสายปลั๊กท้ายออกสำหรับผลิตภัณฑ์ที่เข้าเกี่ยวข้องกับเขาเนี่ยก็ประกอบไปด้วยอุปกรณ์ที่สำคัญก็คือหน้ากากวิทยุ Toyota นะครับเป็น Toyota เราเรียกว่า Toyota Vigo Champ ใช้กับ Fortuner และ Vigo ตัวใหม่ได้นะครับในชุดนี้เมื่อเราใส่เวลาเราใส่วิทยุนะครับก็จะตัวเององค์ประกอบก็ส่วนใหญ่เป็นวิทยุสองดินนะครับก็ใส่เข้าไปตรงนี้แต่ที่เราใส่เข้าไปก็จะมีด้านข้างนะครับที่มีช่องว่าง นะครับเราก็จะต้องมีอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งที่จำเป็นนะครับก็คือสินค้าตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นปีกข้าง นะครับปีกข้างวิทยุสองข้างนะครับก็เหมาะสำหรับนำไปใช้ทำให้การติดตั้ง วิทยุ Toyota ทุกรุ่น เป็นไปได้สะดวกง่ายขึ้นท่านผู้ชมที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับรายละเอียดต่างๆเพราะว่าใน Toyota Fortuner หรือ Vigo เนี่ยมีอยู่หลายรุ่นแต่สำหรับรุ่นที่เราแนะนำแล้วก็ชุดกรอบชุดนี้เนี่ยเป็นชุดใหม่ นะครับครับสำหรับในตอนนี้เนี่ยเมื่อเราเปลี่ยนวิทยุแล้วเนี่ยนะครับแล้วใส่กรอบเข้าไปใหม่ในกรอบของเขาก็จะประกอบไปด้วยกรอบที่เป็นชุดสำเร็จรูปแบบนี้นะครับแล้วก็มีปีกข้างนะครับหนึ่งชุด นะครับซ้ายขวาก็ทำให้เกิดความพอดีนะครับแล้วก็สำหรับในช่องบนนี้เนี่ยนะครับก็จะมีชุดที่เป็นเหมือนกับเป็นตัวบังแสงแดดนะครับไม่ให้แสงแดดเข้ามาโดนหน้าจอซึ่งวิทยุเดิมที่ติดมากับรถเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะกลายเป็นเวลาเนื่องจากหน้าของ Toyota ใช้งานเงยแบบนี้เนี่ยนะครับก็ทำให้แสงได้ส่องลงที่หน้าปัดนะครับในชุดกรอบสำเร็จรูปแบบนี้ก็จะช่วยในการที่ทำให้มองเห็นได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ นะฮะนะฮะกรอบด้านข้างก็ติดตั้งได้ง่ายนะครับ ติดตั้งได้ง่าย แล้วก็งานดูเรียบง่ายสวยหรูนะครับ เหมาะสำหรับวิทยุทุกยี่ห้อนะครับ แล้วก็สำหรับในในชุดที่จะเกี่ยวข้องกับเขาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่จะต้องใช้อีกชิ้นหนึ่งก็คือ ชุดสายสำเร็จนะครับ ซึ่งเราเรียกว่าสายปลั๊ก Toyota นะครับสำหรับ Toyota รุ่นใหม่นะครับ ก็จะประกอบด้วยสายสองชุดด้วยกันนะครับ เราก็สามารถนำสาย ตัวนี้เนี่ยไป ไปเชื่อมโยงเข้ากับท้ายวิทยุตัวใหม่ นะครับ ทั้งสองชุด แล้วก็นำปลั๊กที่ดึงจากท้ายวิทยุเนี่ยมาเสียบเข้าทั้งทั้งสองชุดนี้เช่นกันนะครับ ในเรื่องของการติดตั้ง วิทยุ Toyota สำหรับท่านที่ต้องการเปลี่ยนใช้เองเนี่ยก็ง่ายมากนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับทุกท่าน ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์นี้เนี่ย สามารถสอบถามได้ที่ พี วัน car audio dot com นะครับ ศูนย์ขายส่งเครื่องเสียงรถยนต์อันดับหนึ่งของประเทศไทย เบอร์โทร ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง สาม สี่ แปด ห้า หรือว่าเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง สี่ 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 สาม สาม นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ทาง พี วัน ก็ขอบคุณมากครับที่รับชม ขอบคุณครับ